การเปลี่ยนคนอื่นที่ดีที่สุด นั่นก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องการเห็นคนอื่นเป็นแบบไหน คุณต้องเริ่มเปลี่ยนที่ตัวเองก่อน เมื่อถึงเวลาที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จไปในทางที่ดีขึ้น คนที่อยู่รอบข้างคุณ คนที่เขาเห็นคุณ เขาจะถามคุณเองว่าเขาต้องทำยังไง นั่นมันหมายถึงเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ประเด็นก็คือคุณต้องทำตัวเองให้เชี่ยวชาญยอดเยี่ยมก่อน นั่นมันจะกลายเป็นแบบอย่าง และเป็นการเชื้อเชิญคนอื่น โดยที่คุณไม่ต้องเดินไปบอกเขาว่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ถ้าต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จ คนส่วนมากจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมีใครมาออกคำสั่ง แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ต่อเมื่อเขาได้รับแรงบันดาลใจบางอย่าง คนทุกคนสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ ด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดี นั่นเราถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ เหมือนประโยคนึงที่คานธีพูดไว้ว่า จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกใบนี้ วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ